ตกหน่อยกระตุ้นหน่อยก็ได้ค่ะ สิบสี่ค่ะ เทคนิคถ่ายรูปนะคะ สิบสี่ค่ะ สิบสี่ค่ะ สิบสี่ ถ้าสิบห้ายังไงคะ สิบห้า สิบ ยี่สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ดีสุด สิบสี่ สิบสี่ ค้างไว้นะคะ สิบสี่ สี่ สี ไม่ใช่สีนะคะ สี่นะคะ สิบสี่ อีกห้านาทีนะคะ สิบสี่ ลูกขา ลูกขา ส่งเสียงจังเลยลูกเอ้ย แม่ ถึงจะอยู่ห่างกัน เดี๋ยวโดนเขาเดี๋ยวโดนเขากัดเอาหรอกลงไปลงไปลูกลูกลงไปค่ะ ลงไปค่ะ ไม่เอาไม่เอาอย่าอย่ามาเขี่ยตรงนี้ของแม่ ไม่ได้ไม่ได้ลูกขา อืม อ๋อพยอมพวงพยอม <laughs> มาหาแม่มามาหาแม่ตรงนี้ มาหาแม่นี้มาหาแม่ก่อนมามาหาแม่เร็ว มาเร็วมาเร็วมามาลงมาลงมาโดนลงมาค่ะ ไม่ต้องไปกลัวเขา เขาก็แมวเราก็แมวมาเขาจะเขาจะขู่เราโดดมาสิโดดมาสิคะเออมานี่มานี่ อืมอืม อืม อืมอืม หันมาทางนี้อยู่ข้างหลังแม่เนี่ยอยู่ข้างหลังแม่ อืม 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 มาเนี่ยมาให้แม่อุ้มก่อน มาไม่ทำอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาให้แม่อุ้มก่อน อืมอืมเออแม่แม่ลูบหัวแม่ลูบหัว แม่ลูบหัวนะคะคนดี <laughs> ไม่ต้องไปกลัวเขา คนนี้กลัวคนอื่น กลัวเขาทำไมล่ะ แล้วก็แมวเขาก็แมวอ่ะ ใครทำลูกหรือแม่ช่วย แม่อยู่ ที่รักเขา ไม่ล้างลาฉันไปเร็วนัก ดวงใจดวงนี้ยังมีความรัก เธอไฟรัก เพียงได้ศพ ในตา ฉันยังประมาท ลืมกาย ถ้าถ้าถ้าปิดดวงนี้แล้วจะเป็นยังไงคะลองลองลองปิดดวงนี้ดูสิมันจะมืดไหมคะ ลองปิดดวงนี้นะคะ ก็ไม่มืดนะคะ ปิดก็ไม่มืด มาทำอะไรตรงนี้คะลูกสาว เดี๋ยวก็แยกย้ายกันไปนอนนะคะ นวดหน้าแล้ว แปะเทปแล้ว เดี๋ยวขอ เดี๋ยวก่อนนอนถึงจะแปะ ต้องแปะทุกวัน <laughs>